โสมปู่เซิน ยาแคปซูลแผนโบราณตำรับจีน บำรุงร่างกาย ช่วยระบบไหลเวียนเลือด กระตุ้นการทำงานของตับและไต ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้วยตัวยาสมุนไพรกว่า สิบ ชนิด โสมมีสรรพคุณในการปรับระบบและความสมดุลของความดันโลหิตให้ไหลเวียนดีขึ้น เพิ่มสมรรถนะในการทำงานของร่างกายให้สูงขึ้น ตั้งทั้งเช่า เสริมสร้างฮอร์โมน รักษาอาการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ เขากวางอ่อน บำรุงกระดูกและเส้นเอ็นให้แข็งแรง โงบีจี้ บำรุงกำลังให้แข็งแรง อิมเอี้ยวคัก บำรุงร่างกาย ฟื้นฟูตับและไต แปะตุก บำรุงลมปราณ สัวเอี้ย บำรุงไตและปอด ตั๋วจ้อ บำรุงเลือด กำเช่า บำรุงร่างกาย ขับพิษ
ตั้งแต่ผมได้ รับประทานโสมปู่เซินนะครับเพียงวันละเม็ดก่อนนอนเท่านั้นแหละครับ จากการที่ผมนอนหลับไม่สนิท มันก็สนิท เมื่อก่อนเนี่ยผมนอนแปดชั่วโมงยังไม่พอเลยแต่เดี๋ยวนี้สักห้าชั่วโมงหกชั่วโมงก็รู้สึกอิ่ม
อันนี้ทานแล้วสุขภาพร่างกายเมื่อระบบไหลเวียนดีนะมันก็จะทำให้เราไม่มึนงงเราคิดอ่านหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ กำลังวังชาอย่างมันจะกลับคืนมาอันนี้ก็อยากจะฝากว่า นะลองทานดู
ผมจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นที่เกิดขึ้นได้ในตัวเรานะฮะคือสุขภาพร่างกาย ดูแลเขาเถอะฮะเพราะว่าเราใช้เขามานานแล้วล่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นก็ขอให้แฟนเพลงท่านมีความสุข แล้วก็อย่าลืมคำว่าสัญญาพรอะไรหรือว่าถ้ารักษาสุขภาพให้มั่นคงนะครับภายในแล้วมีอะไรหลายอย่างที่ท่านต้องมั่นใจที่สุดนะครับคือ โสมปู่เซิน ปึ๊กแน่นอนครับ
ระบบการทำงานของยาสมุนไพรแคปซูลโสมปู่เซินจะเข้าไปเสริมสร้างและปรับฮอร์โมนเพิ่มสารสื่อสมองให้ทำงานได้อย่างเต็มที่ กระตุ้นให้มีความรู้สึกความต้องการทางเพศ อารมณ์แจ่มใส ไม่เครียด ตื่นตัว กระฉับกระเฉง เมื่อร่างกายเกิดความรู้สึกดังกล่าว สมองก็จะส่งผ่านความรับรู้นี้ไปยังประสาทไขสันหลัง และไปกระตุ้นอวัยวะเพศ ส่งผ่านเลือดให้ไหลเข้าสู่ระบบกลไกการทำงานของร่างกาย แก้ไขปัญหาเสื่อมสมรรถภาพ คืนความแข็งแกร่งสมบูรณ์ให้กับผู้ชายทุกวัยอย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มตั้งแต่วันนี้ด้วยยาสมุนไพรแคปซูลโสมปู่เซิน
ทุกโรคในร่างกายนะครับถ้าเผื่อเลือดลมหมุนเวียนเนี่ยร่างกายก็หลับได้สบายแล้วก็ครอบครัวก็มีความสุขแล้วก็จะเป็นโรคเกาต์โรคตับไตไส้พุงม้ามเมิ่มมันก็อยู่ในระบบสามสิบสองบริบูรณ์หมดมันก็จะอายุยืนอยู่กับลูกกับหลานได้สบายเพราะฉะนั้นแล้วผมก็อยากให้ทดลองดูนะครับโสปูเซินครับ สุดยอดครับ
อยากจะบอก ท่านผู้มีเกียรติที่ชมรายการนี้อยู่นะครับถ้าท่านรักสุขภาพโดยเฉพาะเพื่อนชายนะครับเพื่อนชายทุกๆคนถ้าคิดว่า สุขภาพร่างกายของท่านหรือว่า สมรรถภาพทางเพศของท่านอ่อนแอไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเนี่ยท่านลองยาตัวนี้ดูโสมปู่เซินผมได้รับกับตัวผมเองแล้วว่า สุดยอดมากเกี่ยวกับเรื่องเพศ
ผมการันตีว่าโสมปู่เซินนั้นได้ผลแน่นอนครับ
ขอบคุณโสม
ยาสมุนไพรแคปซูลโสมปู่เซินได้พัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีล่าสุดในการบรรจุใหม่ขนาดพกพา หก แคปซูล วางจำหน่ายแล้วที่ร้านขายยาใกล้บ้านท่านทั่วประเทศ ยาแคปซูลโสมปู่เซินของแท้ต้องมีส่วนผสมของโสมแท้ๆอยู่ในเม็ดแคปซูลเท่านั้น สมนาคุณลูกค้าด้วยยาสมุนไพรแคปซูลโสมปู่เซินพิเศษสุดซื้อ สิบ กล่อง รับฟรีขนาดพกพา